ก็นะครับสวัสดีเพื่อน เอฟ ซี นะครับทุกท่านด้วยนะครับที่ช่องเลขเด็ดแอดเปิล นะครับ ก็เชื่อว่าวันนี้เป็นวันหยุดของใครหลายๆคนนะครับก็ขอสวัสดีเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านแล้วกันนะครับ วันนี้นะครับใครที่ เข้ามาติดตามช่องเลขเด็ดแอดเปิลนะครับสูตรหวยพารวยวันนี้ครับ วันนี้แอดเปิลนะครับจะมานะครับคำนวณโดยสองตัวบนตรงๆหกชุดเท่านั้นนะครับท่านผู้ชม ก็จะเป็นในส่วนของชุดสองตัวบนตรงๆหกชุดนะครับชุดลอตเตอรี่ นะครับชุดนี้เป็นชุดลอตเตอรี่นะครับ วิธีคิดคำนวณนะครับสูตรคำนวณหาหลักสิบนะครับเราจะใช้ ร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งบวกกับหลักหน่วยหน้าครั้งที่สองทำการนะครับบวกกับสิบท้าย นะครับครั้งที่สองนั่นเองนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับเพื่อที่ทุกท่าน นะครับจะได้ จับจ่ายหาลอตเตอรี่กัน นะครับ สองตัวบนตรงๆหกชุดจะได้ยังไงเดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เอาละครับเรามาเริ่มคำนวณกันในสูตรที่หนึ่ง ในงวดที่หนึ่งกันเลยนะครับ เรามาคำนวณหาหลักสิบโดยใช้ ศูนย์บวกหกบวกสาม ศูนย์บวกหกได้หก หกบวกสามนะครับเป็นเก้า เราก็ใส่เก้ากันเลย นะครับ เก้าบวกหนึ่งนะครับเป็นสิบเราก็ใส่ศูนย์หลักหน่วย นะครับหลักสิบเราคำนวณได้เก้ากับศูนย์ทีนี้เรามาดูหลักหน่วย ศูนย์บวกเก้าได้เก้า เก้าบวกสี่นะครับเป็นสิบสาม ใส่สามไปเลยครับ สามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า นี่ครับ เราก็จะได้ที่เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า นะครับ ผลรางวัล นะครับออกสาม ศูนย์ สาม นั่นก็หมายความว่าในส่วนของชุด นี่ครับ เข้าตรงๆเห็นไหมครับ สูตรหวยเข้าเป็นงวดที่หนึ่ง เรามาดูงวดที่สองกันนะครับ สาม บวกแปดเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหนึ่ง นะครับ สามบวกแปดเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหนึ่ง นะครับ เป็นสิบสอง เราก็ใส่สองเลยครับ สองบวกหนึ่งเป็นสาม นี่ครับ หลักสิบของเราได้ที่สองกับสาม ทีนี้เรามาเริ่มคำนวณหาหลักหน่วยกัน ศูนย์ นะครับ ศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกสามเป็นหก นะครับ เราก็ใส่หกกันไป นี่ครับ หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด นะครับเราก็จะได้ที่หลักหน่วยหก เจ็ด แปด ทีนี้เรามาดู จับคู่นะครับก็จะได้ที่สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด หกชุดตรง นะครับ เรามาดูว่าผลรางวัลออกอะไร ผลรางวัลออกหก สอง แปด หก สอง แปดนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ เราได้ที่สองแปดตรงๆเป็นงวดที่ สอง นะครับอ่าเรามาดูงวดที่สามกัน สามบวกสี่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกสอง นะครับเป็นเก้าเราใส่เก้าเลยครับ นี่ครับ เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบก็ใส่ศูนย์หลักหน่วย ในส่วนของหลักสิบเราได้ได้ที่เก้ากับศูนย์ หลักหน่วยนะครับ ศูนย์บวกหกได้หก หกบวกแปด เป็นสิบสี่ เราก็ใส่สี่เลยครับ นี่ครับ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหก นะครับ เราก็จะได้ที่สี่ ห้า หก หลักหน่วยหลักสิบเก้ากับศูนย์ จับคู่นะครับเก้า สี่ เก้า ห้า เก้า หก ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้าและศูนย์ หกนั่นเอง ทีนี้เราก็มาดูว่าผลรางวัลออกอะไร ผลรางวัลนะครับในบนออกสาม เก้า ห้า นี่ครับ เราได้ในส่วนของ ชุดสองตัวเก้า ห้าตรงๆนะครับเป็นงวดที่สาม งวดที่สี่นะครับ หกบวกเจ็ดเป็นสิบสาม สิบสามบวกหก เป็นสิบเก้า ใส่เก้าไปเลยครับ เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบใส่ศูนย์ นะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของหลักหน่วย แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกห้านะครับเป็นสิบหก เราใส่หกเลยครับ หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด อ่าเดี๋ยวผมจับคู่ให้เลยแล้วกัน ทีนี้ บางท่านไม่เข้าใจนะครับ เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า แปด เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด ศูนย์หก หกชุดตรงเองนะครับ ศูนย์เจ็ด และศูนย์แปด นี่ครับ จับคู่ได้นะครับก็จะเป็นที่ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด ทีนี้มาดูผลรางวัล ผลรางวัลออกสามศูนย์เจ็ด นะครับ สามศูนย์เจ็ด เห็นไหมครับเราเข้าที่ศูนย์เจ็ดตรงๆ งวดที่หนึ่งงวดที่สองงวดที่สามงวดที่ สี่ สี่งวดแล้วนะครับไม่ธรรมดานะครับสูตรนี้ บนหนึ่งเดียว อ่ามาดูงวดที่ห้า หกบวกแปดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกห้า เป็นสิบเก้า เราก็ใส่เก้าเลยครับ เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบใส่ศูนย์ นี่ครับ หลักสิบเราคำนวณได้เก้ากับศูนย์ทีนี้มาดูหลักหน่วย นะครับหนึ่งบวกสาม เป็นสี่ สี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ด เราก็ใส่หนึ่งเลยครับ หนึ่งบวกสองเป็นสาม อ่าหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกหนึ่งเป็นสาม จับคู่ให้เลยครับเหมือนกัน เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง และศูนย์สาม นะครับหกชุดตรงเหมือนกันตัวนี้ ทีนี้เรามาดูผลรางวัล ผลรางวัลนะครับเลขบน ผลรางวัลเลขบนนะครับออก หกศูนย์สาม ท่านผู้ชม หกศูนย์สามนะครับ สังเกตดูไหมครับ มันเข้าล่างด้วยนะครับตั้งแต่งวดนี้เลย งวดนี้สามศูนย์เจ็ดและเก้าเจ็ดนะครับนี่ครับ ล่างออกเก้าเจ็ดนะครับนี่ครับ เข้าล่างด้วยถัดมาหกศูนย์สามและสามเก้า นี่ครับ ออกศูนย์สาม และสามเก้า เข้าบนล่างอีกแล้วครับตัวนี้เข้าบนล่างนะครับสองงวดแล้วนะครับฉะนั้นคุ้มแน่นอนนะครับชุดลอตเตอรี่ นะครับชุดลอตเตอรี่นะครับอ่าเรามาดูในส่วนของงวดล่าสุด แปด บวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกหนึ่งเป็นสิบเจ็ดใส่เจ็ดไปครับ เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดใส่แปดไปครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของหลักหน่วย สองบวกหกเป็นแปด แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ด ก็ใส่หนึ่ง หนึ่ง นะครับ บวก หนึ่งเท่ากับสอง สองบวกหนึ่งเท่ากับสาม เห็นไหมครับรู้สึกจะบนล่างอีกแล้วนะครับงวดล่าสุดของเรา ก็จะได้ที่เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง และเจ็ดสาม ถัดมานะครับก็จะเป็นแปดหนึ่ง แปดสอง และแปดสาม ท่านผู้ชมครับ ออกบนล่างอีกแล้วครับ งวดล่าสุดเนี่ย ห้าสามแปดกับเจ็ดสามนะครับ ออกห้า สามแปดและเจ็ดสาม คู่กันเลยครับ เห็นไหมครับสามงวดติดแล้ว บนล่าง นี่ครับ สามยืนตัวหลักหน่วย หลักสิบได้เจ็ดกับแปดคู่ เข้าบนล่าง หนึ่งงวดสองงวดสามงวดติดเข้าบนล่าง นะครับเข้าบนล่างสามงวดติด ที่เหลือนะครับก็จะเข้าบนอย่างเดียวหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกงวดติดนะท่านผู้ชม ทีนี้เรามาดูงวดที่เจ็ดนะครับหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ได้นะครับชุดนี้ ชุดนี้หาซื้อลอตเตอรี่กันนะครับ อ่าเรามาดู นะครับ สอง บวกแปด สองบวกแปดเป็นสิบ สิบบวกศูนย์ได้สิบอ่านะครับมานะครับ ใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งมาแล้วครับ หลักสิบของเราได้ศูนย์กับหนึ่งทีนี้เรามาดูหลักหน่วย สามบวกห้า เป็นแปด แปดบวกแปดนะครับเป็นสิบหก ใส่หกไปครับ หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด มาแล้วครับ ทีนี้เราก็จะจับคู่ให้นะครับเราจะได้ที่ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด นะครับหนึ่งหก หนึ่งเจ็ด และหนึ่งแปดนะครับ นี่ครับ ได้มาแล้วครับงวดประจำวันที่สิบหก มีนาคม นะครับหกสี่ ทุกท่านครับ ชุดนี้หาซื้อลอตเตอรี่กันได้เลยนะครับหาซื้อลอตเตอรี่กันได้เลยนะครับผมว่ามีให้เห็นแน่นอน ทำไมถึงบอกว่ามีให้เห็น ทุกท่านดูนะครับ ตัวเลขเนี่ย มันเข้ามาทั้งหมดเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกงวดติด และงวดที่เจ็ดนะครับ โอกาสที่จะมานี่มีแน่นอน กำลังวันนะครับอย่าลืมว่ากำลังวันเลขวันอังคารงวดนั้นออกสามออกสามศูนย์เจ็ดเห็นไหมครับ และทีนี้กับตัวตัวเลขเนี่ย มันวนอยู่ศูนย์กับเจ็ด ข้างล่างก็ออกเก้าเจ็ดนะครับ หวยออกวันอังคาร และทีนี้กำลังวันเนี่ยมันมีศูนย์กับเจ็ดเนี่ย นี่ครับ โอกาสที่จะมีมีแน่นอนและทีนี้ครับมาดูนี่ สองตัวบนและสองตัวล่างห้างวดติด ที่ผมลงให้ไปก่อนหน้านี้ แปดศูนย์ แปดสอง แปดสี่ ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสี่ สองศูนย์ สองสอง สองสี่ นี่ครับ แปดศูนย์ศูนย์แปด ทุกท่านเผลอเลยไม่ได้นะครับ ในส่วนของชุดสองตัวบน โอกาสมาล่างเนี่ยมาแน่นอน และบนก็คิดว่ามีให้เห็นแน่นอนเหมือนกัน เอาละครับ สองตัวบนตรงๆนะครับที่แอดเปิลทำให้ก็เพื่อที่จะให้หาซื้อลอตเตอรี่กันนะครับรางวัลใหญ่อาจจะรอท่านอยู่ นะครับ ใครที่รอ ในส่วนของ ชุดสามตัวบนตรงๆ สามตัวตรงและสามตัวโต๊ด เจอกันในคลิปหน้า นะครับเจอกันในคลิปหน้าตัวเลขจะมีชนแน่นอน เรามาดูหลักร้อยกันจะได้ตัวไหน ตัวเลขต้องมีตัวชนตัวเด่น แน่นอน นะครับ เจอกันในคลิปหน้าวันนี้แอดเปิลต้องลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขในการรับชมขอให้ทุกท่านมีความสุขในวันหยุดพักผ่อนด้วย นะครับฉะนั้นใครว่างวันนี้นะครับเข้าหาซื้อลอตเตอรี่กันได้ก่อน หาซื้อลอตเตอรี่กันไว้ก่อนนะ สำหรับวันนี้แอดเปิลลาไปก่อนสวัสดีครับ